ปริศนามรณะ บทที่ห้าติดติดติด เสียงเครื่องวัดชีพจรยังคงส่งเสียงดังเป็นจังหวะอยู่อย่างไม่หยุดหย่อน มันยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่อย่างไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย หรือท้อแต่อย่างไร มันไม่เคยเรียกร้องเงินทอง หรือเรียกค่าตอบแทนเหมือนผู้คนที่เดินวนไปเวียนมาอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้เลยสักครั้งเดียวบางคนที่เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลที่จังหวัดนี้อาจคิดว่าที่หมอ หรือนางพยาบาลหลายคนดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีเป็นเพราะพวกเขารักในงานบริการ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าที่หมอหลายคน หรือนางพยาบาลหลายคนทำงานนี้กันมันเป็นเพราะค่าตอบแทนที่พวกเขาได้รับทุกเดือนต่างหาก ที่ทำให้เขาอดทนกับคนป่วยไข้หลายแบบหลายประเภท ได้มานับเป็นเวลาหลายปีคนไข้บางคนก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด บางคนก็ป่วยหนักเพราะติดสุราอย่างเรื้อรัง บางคนก็ถูกแทงจนยับเยิน บางคนที่มาโรงพยาบาลแห่งนี้ก็เพราะเป็นโรคจิตอย่างร้ายแรง หรือที่คนเขาเรียกว่าเป็นบ้านั่นแหละ คิดอะไรอยู่ หรือธันวา เสียงถามด้วยความห่วงใยของมังกรที่แว่วขึ้นในจิตสำนึกทำให้ธันวาลืมตาขึ้นทันทีเขามักจะเรียกชื่อของแฝดผู้พี่โดยที่ไม่มีคำนำหน้าเสมอเวลาเขาติดต่อกับธันวาผ่านจิตเปล่าหรอก เราแค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยน่ะ เออ ไม่มีอะไรก็ดีแล้วล่ะ มีอะไรไม่สบายใจก็บอกเราได้นะ อย่าลืมว่าเราเป็นพี่น้องกัน มีอะไรก็อย่าเก็บไว้คนเดียวก็แล้วกันมังกรร่ายยาว เออ เรารู้แล้วล่ะน่าถ้าเรามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเราก็จะบอกนายเป็นคนแรกเลย อย่าบ่นไปเลยน่า เรามาช่วยกันรักษาไอ้เสียหน้าเลือดนี่กันดีกว่าธันวาบอกแล้วเดินตรงไปก็มองร่างที่นอนสงบนิ่งอยู่บนเตียงด้วยความกังวลถ้าวันนี้เสียปิยะยังไม่ฟื้น เราคิดว่าเขาอาจจะตายไปจริงๆก็ได้คราวนี้นายหมายความว่าวิญญาณเสียปิยะยังไม่กลับเข้าร่างของตัวเองอย่างนั้นหรือทั้งคู่ยังคงพูดคุยกันผ่านทางความคิดอยู่อย่างนั้น เพราะเรื่องแบบนี้จะให้ยุพารับรู้ไม่ได้ หากหล่อนรับรู้เรื่องราวที่เสียปิยะยังไม่ฟื้นแล้วล่ะก็ หล่อนคงต้องเป็นกังวลเหมือนพวกเขาทั้งสองคนอย่างแน่นอน อีกมุมหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลที่เสียปิยะนอนรักษาตัวอยู่อะไรนะ แกบอกว่าไอ้เสียนั่นมันยังไม่ตายอย่างนั้น หรือมันจะเป็นไปได้ยังไงก็ในเมื่อฉันส่งอาคมไปเล่นงานมันขนาดนั้น ฉันเห็นในนิมิตว่ารถของมันตกลงไปที่ข้างทางก่อนจะพุ่งชนต้นไม้อย่างแรงแล้ววิญญาณของมันก็ออกจากร่างไปแล้วนี่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนายหญิง ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ผมรู้มาแค่ว่าตอนนี้ร่างของไอเสียนั่นมันอยู่ที่โรงพยาบาลของปู่จร ทางนั้นเขาเก็บร่างของมันเอาไว้ในห้องเก็บร่างที่รอบนอกเป็นกระจกแบบทึบอย่างดีเลยล่ะครับ แล้วแกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ผมได้ยินยามที่อยู่หน้าห้องของเสียนั่นพูดกันนะครับก่อนที่ทั้งคู่จะพูดคุยอะไรกันต่อก็มีเสียงของใครบางคนร้องเรียกอยู่หน้าประตูอย่างร้อนรนนายแม่คะ นายแม่ นายแม่อยู่ หรือเปล่าคะ นั่นใครน่ะ เสียงของหญิงวัยกลางคนร้องถามออกไปดาเองค่ะนายแม่ ดา หรือดาริกา เป็นเด็กกำพร้าที่คุณวิยาดาเก็บมาชุบเลี้ยงเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนหล่อนรักดาริกาเหมือนลูกแท้ๆของตัวเองเลยทีเดียวเข้ามาสิดาริกา ประตูไม่ได้ล็อก นายแม่คะ น้องบ้านหนึ่งเขาบ่นว่าปวดหัว หนูเลยให้เขาไปนอนพักห้องพยาบาล เออ จะ จะ แต่ว่าตอนนี้คือว่า คะ คะ เขาเสียแล้วค่ะนายแม่ดาริกาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับนายแม่ของเธอฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแล้วแจ้งตำรวจ หรือยัง ยังเลยค่ะนายแม่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวดาริกาไปโทรแจ้งตำรวจให้เขามาตรวจสอบที่เกิดเหตุให้เรียบร้อย เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะ หากตำรวจเขาจะสอบถามอะไรดาริกาก็พาเขามาหาแม่ที่นี่ก็แล้วกัน แม่จะรออยู่ที่นี่นี่แหละ แล้วนายแม่ไม่ไปดูน้องหน่อย หรือคดาริกาถามด้วยน้ำเสียงอ่อยๆไม่ละแม่จะไป หรือไม่ไปมันก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละลูก แม่ไปน้องก็ไม่ฟื้น แม่ไม่ไปน้องก็ไม่ฟื้นเหมือนกัน เอาเป็นว่าดาริกาไปทำตามที่แม่บอกก็พอแล้วล่ะ คุณวิยดาพูดแค่นั้นหล่อนก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านโดยที่ไม่ได้มองว่าดาริกาจะอยู่ หรือไปอีกเลย